สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับ ที่พี่เปียกเชียร์พี่เปียกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทย อยากให้ทุกคนได้มี มันยังไงครับพี่เปียกถึงอยากเชียร์หลวงพ่อสาคร
หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับเนี่ย ท่านเป็นพระที่คงแก่เรียน
ครับ
ท่านไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ธรรมดา
เป็นลูกที่เป็นลูกไม่ถูกเสียธรรมดาเป็นลูกศิษย์ใคร
พ่อ เป็นท่าน เรียนวิชาคมกับพ่อพ่อเขาเก่ง
ครับ
พ่ออาจารย์สาครเนี่ย
ครับ
และอาจารย์สาครเนี่ย พ่อท่านดูแล้วพ่อสาครเนี่ยต้องบวช
ครับ
จึงจะได้ก็เลยพาไปเป็นฝากเป็นลูกบุญธรรมหลวงพ่อสาครไอ้หลวงพ่อปู่ทิม
วัดละหารไร่
ไปฝาก หลวงปู่ทิม ให้เป็นลูกบุญธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นวิชาคมต่างๆที่บอกศิษย์ก้นกุฏิก็มีหลวงพ่อสาครองค์เดียวถ้าถามผมส่วนตัวนะ
ครับ
หลวงพ่อสาครองค์เดียวเท่านั้นที่ได้รับพลัง รับ วิชาคมต่างๆของหลวงปู่ทิม
วิชา ครับ
จนหมดสิ้นแม้กระทั่งหลวงพ่อแก้วด้วย
ครับ
แล้วท่านก็สร้างพิมพ์อะไรท่านสร้างของท่านเนี่ย พิมพ์เนี้ย พระ
พระคนแผน
ขุนแผน หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ
ครับ
ในตลาดเล่นกันเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
แต่ผมคิด 1,500ผมไม่รู้
ครับ ทำไมพี่คิดถูกอ่ะ
ก็ผมอยากให้ทุกคนแขวนไง
ครับ
ก็ในเมื่อคุณอยากได้หน่อเนื้อเชื้อหลวงปู่ทิม
ครับ
แล้วนี่เขาทำเนี่ยเขามีส่วนผสมของหลวงปู่ทิมด้วยแล้วก็ได้วิชาคมกับหลวงปู่ทิมด้วย
อ่า ครับ
เพราะแล้วท่านสร้างวัดของท่านเองวัดหนองกลับแล้ววัดของท่านสวยงามเนี่ย
ครับ ครับ
ผมได้มาเพราะว่าผมเองนั้นชอบไปทอดกฐิน
เออ
ทอดผ้าป่าไปทุกที่แหละเนี่ยปีนี้ก็ทอดหลายวัด
ครับ ครับ
แต่ผมบอกบุญท่านก็คือสร้างพระประธาน
ครับเดี๋ยวเราจะคุยบอกบุญหลัง
เท่านั้นเอง เดี๋ยวก็บอกทีหลัง
หลวงพ่อสาครนี้เจ๋งตรงไหนครับพี่เปียก
หลวงพ่ออาสาครเนี่ยเก่ง ต่อจากหลวงปู่ทิมลงมา
ครับ
ท่านว่าหลวงปู่ทิมเก่งขนาดไหนหลวงพ่อสาครก็เหมือนอย่างนั้น
ครับ
เพราะท่านได้รับ พลังการถ่ายทอด ทุกอย่าง จากหลวงปู่ทิมและก็หลวงปู่แก้วเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอันนี้เชื่อได้
ครับ
สนิทใจเพราะว่าผมเองเนี่ย ไปมา
ไปมากับตัวเป็นๆเลย
ผมรู้จักตั้งกับท่านไปเรียนนะ ลือชากับหลวงพ่ออาคมอินทสโรด้วยซ้ำไป
ครับ
เนี่ยแล้วมีหลากหลายพิมพ์
ครับ
เนี่ย ส่วนพิมพ์นี้ให้ท่านดูเนี่ยเหลือองค์เดียว
ครับ
ท่านให้มาสมัยก็เลยดูดิ
ครับ
เนี่ยมองแล้วเหมือนหลวงปู่ทิมเลยไหมเก่าปึ๊กเลยเนี่ยดูดิ
ครับ
เนี่ยเหมือนเลยเนี่ยองค์เนี้ยผมยังเก็บไว้ติดตัวอยู่องค์เดียวเนี่ย
ครับ ครับ
องค์หนึ่ง 2,000 บาทส่วนนี้ไม่องค์นี้ไม่ได้ขายนะองค์นี้ไม่ให้ดูเฉยๆ
ไอ้พี่เปียกหลวงพ่อสาครสิทธิ์ครอบสิทธิ์หลวงปู่ทิมที่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องมีสิทธิ์ครอบครูมีสิทธิ์อะไรยังไงพี่มองว่า
ถ้าถามว่าครอบครูผมยังไม่เคยเห็นหลวงปู่ทิมครอบใครสักคนหนึ่ง
อ้าว ทำไมพี่กล้าพูดอ่ะ
ก็ผมไม่เคยเจอว่าหลวงปู่ทิมครอบครูให้ใครไง
อ่า
ที่มาพูดกันเนี่ยพูดเอาเอง
อ่า
ว่าหลวงปู่ทิมครอบให้หลวงปู่ทิมปี18 ปลายปลายท่านก็มรณภาพแล้ว
อ่า ครับ
และไอ้พวกนี้เพิ่งมาดังละตอนหลัง
ครับ
มันไปครอบตอนไหนอะ
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งอะที่โด่งดังเลยคือปี17
อ่า
17 18แล้วท่านครอบให้ตอนไหน
ครับ อ่า
หมอหลาบเป็นเจ้าพิธีต่างๆ
ครับ
เนี่ยรู้เรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นคนจะบอก
หมอหลับตายยัง
ตายแล้ว
หมอหลับตายแล้ว
หมอหลาบเป็นหมองูไงคู่กับหลวงปู่ทิมนั่นแหละ
อ่า ครับ
แล้วก็ลุงแมงยังอยู่ตอนนี้ไปอยู่ไอ เชียงใหม่หรือทางเหนือน่ะ
ครับ
เดิมเลยเอาในท่าท่านหาไม่ได้หาขุนแผนหลวงพ่อหลอด
อ่า
หลวงพ่อหลอดวัดเสนาสนาวาสเนี่ย
อ่า
เพราะลุงแมงเนี่ยก็มาเป็นอุปถากที่นี่เอาผงหลวงปู่ทิมมาเป็นปี๊บเลยเอามาให้หลวงพ่อหลอดสร้าง
ครับ อ่า อ่า
ขุนแผนเดี๋ยวถ้าผมค้นเจอผมจะเอามาคุย
อ่า หลวงพ่อแขวนวัดหลวงวัด
หลวงปู่หลอดพระเสนาเป็นพระวิปัสสนา
ตรง กรุงเทพเนี่ยนะ
นี่เนี่ยอยู่นี่เองเสนานิคมเนี่ย
อ่า
วังหินเนี่ย
ครับใช้ได้เหมือนกัน
โอ้ยเขาได้ตำรามาเขาเอาลุงแมงเป็นคนเอาผงมา
ครับ
สร้างขุนแผน
ครับ
หลวงพ่อหลอด
ครับ
แต่ว่านี่ให้ท่านดูเนี่ย
ครับ
นี่หน่อเนื้อเชื้อหลวงปู่ทิมเหมือนหลวงปู่ทิม
ครับ
เนี่ยทุกอย่าง
ราคาต่างกันเยอะ
ก็ไม่รู้เขาขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ไงผมเอา 2,000 พอ
อ่า
เอา 2,000 พอเขาอาจจะขายแพงก็ได้ผมไม่รู้
ครับ
นี่ แล้วก็มีลูกอมด้วยเนี่ย
ครับ
แต่ลูกอมผมอยากให้ใช้หลวงวัดไผ่ล้อม
เฮ้ยหลวงพ่อสาครตอนที่พี่เข้าไปคลุกคลีนี่นิสัยยังไง
ใครนะ
หลวงพ่อสาคร
พระสครนี่ใจดี
ครับ
รู้ใจดีจะตาย
ครับ
ใครเอาอะไรก็ได้หมดแหละ
ครับ
เนี่ย
ฝังตะกรุดสองดอก
สองดอกบ้างดอกนึงบ้างแล้วแต่เนี่ยก็มีเนี้ยท่านชอบองค์ไหนก็มาเนี่ยแขวนได้เลยแทนได้เลยแล้วมีหลายอย่างนะเนี่ยของเขาอะ
ครับ ครับ สร้างหลากหลาย
มีนี่ลูกอมก็มีเนี่ยพ่อสาครเนี่ย
ครับผม ครับ
บางองค์ก็มีเนี่ยซองบ้างมีเนี่ย
ครับ
ใส่เงี้ยเนี่ย
อีกหน่อยก็ดัง
ไอตอนนี้ดังแล้วล่ะแต่
ตอนนี้ดังแล้ว
ดังแล้วเขาขายกันแล้วล่ะแต่ผมไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ผมไม่ได้ตามไงแต่ผมมีผมก็เอามาคุยเนี่ยในรายการเนี่ย
ครับ ครับ
เช่าไปเนี่ยละเนี่ยเท่านั้นเองก็
ครับ
2,000 บาทหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ
ครับ
เนี่ย ผมจำปีไม่ได้ปี 50 40 40 กว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแจก
ครับ พี่เปียก
ผ้าป่าครับ
หลวงปู่ทิมมีใครเป็นอาจารย์
หลวงปู่โตวัดเขาบ่อทองไงถ้าส่วนตัวผมนะคนอื่นไม่เชื่อกันแล้วไปแต่ว่าผมเชื่อว่าหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองเป็นอาจารย์หลวงปู่ทิม
อ่า ทำไมพี่ถึงกล้าพูด
วัดหนอง ก็ผมเกิดทันทั้งสององค์เนี่ย
ทันทั้งสององค์
ทันหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทอง และชอบปฏิปทาของท่าน
ครับ
จึงได้ก้าวเข้ามาเล่นพระ
พระหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองดังตรงไหน
คงกระพันไง
อ่า
คงกระพัน
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ทิมก็คงกระพันด้วยเมตตาด้วย
ครับ
แล้วก็พระระยองส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผูกโยงกับหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองแทบทั้งนั้น
เพราะอะไร
เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออีไงใครจะมาดังเท่าพระอีจ่าจงคงอี
อ่า ครับ
แล้วหลวงพ่อโตเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่ออีหลวงพ่ออีมรณภาพแล้วคนที่ดูแล เรื่องคาถาอาคมก็มีหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนี่แหละเพราะท่านสั่งไว้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าใช้ได้
ครับ
100% เนี่ย วัดเขาบ่อทอง แล้วถามว่าใครใช้ไหมผมนี่ใช้
ครับ
ในคอลัมน์เนี่ยในหนังสือพระคู่บารมีเนี่ยผมเขียนหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองอยู่มีรูปด้วย
พี่เปียกตอนสมัยหนุ่มๆเดินทางไปทำข่าวเยอะขนาดไหน
ก็ไปทุกที่
ครับ
ไม่ต้องจ้าง
ไปทุกที่ไม่ต้องจ้าง
ไม่ต้องจ้างไม่ต้องผมไม่ต้องจ้างใครไม่ต้องมาผมไม่เข้าสังกัดใครเนี่ย
ครับ
ผมไม่ขึ้นกับสังกัดใคร
ครับ
ไม่ต้องไปรอตังใคร เนี่ยเสร็จก็กลับ บางทีก็ได้กินข้าวฟรี บางทีก็ได้กินข้าวฟรี
ไปไกลถึงสุดขนาดไหนครับ
เชียงรายก็ไป
ครับ
เชียงใหม่ก็ไป ใต้ก็ไปไปทุกที่
หลวงปู่แหวนทัน
ทันเนี่ยปู่แหวนนี่แหละโอ้โหพูดถึงปู่แหวนแล้วน่าโกรธ
ทำไม
ก็อาจารย์หนูไง
ทศกัณฐ์
ผมโทษว่าที่วัดดอยแม่ปังตอนเนี้ย แม้กระทั่งลิงจะอดตายก็เพราะว่า คนไม่ชอบอาจารย์หนู
ครับ
อาจารย์หนูทั้งกัน ผมไปเนี่ยเห็นหลวงปู่แหวนนั่งอยู่ในกุฏิหยกๆเขาจะบอกปู่แหวนท่านจำวัด
อ่า
จำยังไงเห็นนั่งอยู่นั่นเลยผมว่า
อ่า
ผมเป็นคนเสียงดังไงจำยังไงเห็นนั่งอยู่นั่นไง
อ่า
ทำไมไม่ให้เข้าผมถามงี้เลย เสียงดังอ่ะ
อ่า อ่า
ตอนหลัง หลวงปู่ท่านก็เดินออกมา ถ้าเดินออกมา
อ่า
แล้วผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ ยกมือไหว้ท่านแล้วก็ผมก็กลับเท่านั้นเอง
ครับ
เท่านั้นเอง
อ่า
ถ้าหากไปวัดดอยแม่ปังเนี่ยต้องแต่งตัวภูมิฐาน ต้องเป็นเหมือนคนรวย
อ่า
จึงจะได้เรื่อง เขาจึงจะต้อนรับ
อ่า
อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่แต่งตัวสบายๆไง
ครับ
แต่งตัวสบายๆสไตล์เปียกปากน้ำอยู่แล้วไง
ครับ
ก็ ไม่
พระหลายรูปไม่ดังเพราะพระหน้าห้อง
พระหน้าห้องพระหน้าห้องพระเลขาเอาหลวงพ่อเกษมดีกว่า
พระเลขา อ่า
ท่านเป็นพระดีมากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
ผมไปเห็นที่คนเขากันขนาดเอากุญแจล็อกหลวงพ่อเกษมไว้
อ่า
ไม่ให้เข้าผมยังถ่ายรูปมาเลย
อ่า
รู้สึกหนังสือนักเลงพระผมเนี่ยมีลง
อ่า
รูปแบบนี้มีลง
ครับ
ใครจะไปหาพ่อเกษมต้องไปหาเจ้าประเวศก่อน
อ่า
เจ้าประเวศเป็นหลาน
อ่า
ผมรู้จักเจ้าประเวศณลำปางตั้งแต่อยู่ปราจีนขับรถป้ายดำนู่น
ครับ ครับ
แล้วอยู่ๆมาแป๊บเดียวไปเป็นเจ้าประเวศณลำปางแล้ว
ครับ
ผมก็ตกใจอะไรวะเนี่ย
อ่า
แล้วผมไปพระผมถามเจ้าประเวศจำผมได้ไหมจำได้แกพูดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันนักหนา
ครับ
เนี่ย บุญสายซะอีกพาผมไปกินข้าวอ่ะ
ครับ
บุญสายสุรินทร์ตอนนี้ไม่รู้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นอะไรสักอย่างอยู่เชียงใหม่
ครับ
ที่เชียงใหม่แล้วลำปางว่าลำปางเป็นคนที่นิสัยดี
ครับ
ดีมากบุญสายสุรินทร์นี่แหละเนี่ยใช้ได้คนนี้เนี่ยอยู่ลำปาง
ครับ ครับ ที่โชว์อยู่อะไรเนี่ย
กำไร
ครับ
อยากให้ท่านมีกำไร
ครับ
ท่านจะค้าขายท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่ เป็นหม้อนวด หรือว่าทำงานเกี่ยวกับบริการงานอะไรต่างๆติดกำไรนี้ไป
ครับ
นอกจากคุ้มครองป้องกันตัวแล้วนะท่านยังจะมีกำไรกลับมาทุกครั้งในเพื่อท่านมีกำไรอันนี้เขาเรียกกำไรรวยเพิ่มพูนเพราะ
ครับ ครับ ทำไมถึงรวยเพิ่มพูน
คนที่ปลุกเสกมีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูน
วัดบ้านแผน
บ้านแผนจึงใช้คำว่ารวยเพิ่มพูน
ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ไปหมดแล้วครับเกจิอาจารย์ไปหมดแล้ว
ครับ
ไม่เหลือแล้วก็ยังไปปลุกเสกอีก3ทอง
อ่า
ทองปราจีน
หลวงพ่อทอง
ทองโคราช
ครับ
ทองราชบุรี
ครับ
ครั้งหลังนี่อีกเอาไปเสกมา
ครับ
เนี่ยแล้วก็ ตัววงเนี่ยสวยแล้วก็สัญลักษณ์คือนกกระเวก
ครับ
เป็นนกแข็งธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
อุดมด้วยโภคทรัพย์
ครับ
คิด 1,000 บาท ค่าส่ง
50
50 บาท
ครับผม
เท่านั้นเองเนี่ย
ครับพี่เพียกจากประสบการณ์ทำข่าวเนี่ยพระเกจิมีดีไม่ดีเยอะขนาดไหน
ครับ ถามว่าดีไม่ดีไม่ดีก็ทั้งท่านเลยอย่าไปว่าท่าน
ครับ
ถามว่าดีไหมส่วนใหญ่แล้วผมว่าลูกศิษย์นะ
อ่า
เอาที่ว่า เห็นหลายๆรูปเนี่ย
ครับ
เอาหลวงปู่แหวนก่อนเป็นพระที่คนศรัทธามาก
ครับ
แต่พอสิ้นหลวงปู่แหวน ลิงยังอดตายอ่ะ
ครับพี่ต้องยอมรับอ่ะนะ
ต้องยอมรับละหนึ่ง
ครับ
หลวงพ่อเกษม
ครับ
ปัจจุบันนี้
อ่า
เงียบ
ครับ
ตั้งแต่เสียปอ
อ่า
ไม่อยู่
ครับ
เสียปอเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเกษม
ปอประตูน้ำ
ใช่ใช่ตอนนี้ไม่อยู่
ครับ
ก็เลยวัดท่านก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรเนี่ยแล้วยังมีพระอีก
คือคัก อ่า
หลายรูปนะเดี๋ยวที่มรณภาพแล้ว
ครับ
ไม่ดัง
ตอนอยู่ดังมาก
ยัง ดังมาก
อ่า
เนี่ยอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนนั้นไปหาท่านนะง่ายง่ายนะแต่พอพักหลังปั๊บ
ครับ
ท่านเป็นพระเทพวิทยาคมปั๊บเนี่ยเข้าหายาก
ครับ
มีคนกัน
มีคนกันทุกที่ทุกแห่ง
ทุกแห่งมีหมดเลย
นี่พี่เปียกอยากฝากเตือนลูกศิษย์ให้ ตระหนักอันนี้ยังไง
ถ้าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ควรต้อนรับคณะกรรมการหรือใครกันแล้วแต่ที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อเนี่ย
ไม่ว่าเป็นจะเป็นหลวงพ่อไหนนะ
ให้ดูแล เป็นหลวงพ่อไหนก็ให้เอาดูแลเอาใจใส่แขกที่มาเยี่ยมหลวงพ่อ
อย่าแบ่งชนชั้น
อย่าแบ่งชนชั้นเขาไม่ได้มาหาคุณเขามาหาหลวงพ่อ
อ่า
เขาศรัทธาหลวงพ่อเขาจึงมา
ครับ
แต่คุณเป็นใครอ่ะคุณมากันหลวงพ่อเฉยเลย
ครับ
คุณจะผูกขาดหลวงพ่อเป็นของคุณคนเดียวไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเป็นพลังศรัทธา
ครับ
ทุกคนที่เขาไปอย่างพระเนี่ยก็มันเขามีพลังศรัทธา
ครับ
เขาจึงไปกราบไหว้
ครับ ครับ
เนี่ยเท่านั้นเอง
ครับ
เนี่ยก็อยากฝากตรงนี้แหละเท่านั้นแหละ
ครับ
เนี่ยครับผมครับ
นี่นะครับ
ครับ
แค่นี้แหละ
แค่นี้ครับผม
งนงนแค่นี้แหละครับ
ครับผมครับครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า